พี่ชายไหวไหมครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไหวครับไหวไหวรุ่นนี้บ่ไหวบอกไหวครับ ไปได้ครับ
อีหลีบ่อีหลีบ่
แมนครับแมนไหวตลอดเวลา
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหมครับ
ไป
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
<laughs> พี่เป็นคนที่ไหน เอ้ยแล้วโทรจริง
คุณตำรวจ
<laughs> เอ้ย
ผมถูกลักพาตัวครับคุณตำรวจตอนนี้อยู่ไอ้ถนนอิหยังนี่
เอาเลยเอาเลยก็
กลางเมืองครับตอนนี้
บอกเลยเอาเลย
สิกราบบ่กราบฟ้าวคืน
อุ้มก่อนเวลาจะมาทีละโอ้ย
ใจเย็น อย่าฟ้าวเด้ประตูสิหลุด
บ่หลุดดอกไป
มีตายแล้วเพื่อนเหลือเครื่องเดียวอ่ะ
บ่ตายบ่ตายเดี๋ยว
ถึกไหม
บ่ตาย
บ่รอดเบิ่งทรงแล้วบ่รอด
คนหยังก็ดื้อกระดอกกระเดี่ยพ่อแม่ยังบ่ตีปานนี้
งั้นก็กลับไปหาแม่ไปโอ้
เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
เอา
โอ้ย
เรียบร้อย เอารถมาบัดนี้ ขี่รถก่อน
พี่ชายไหวไหมครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไหวครับไหวไหวรุ่นนี้บ่ไหวบอกไหวครับ ไปได้ครับ
อีหลีบ่อีหลีบ่
แมนครับแมนไหวตลอดเวลา
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหมครับ
ไป
เชิญครับเชิญ
แนวไหน โอ้นั่งได้สองคน
เชิญครับเชิญเชิญ
อยากไปนะหมี
เจ้าสิไปไสเจ้าสิ
เชิญครับเชิญเชิญเปิดประตูให้พร้อมครับตอนนี้
ไปเออ
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นเลยครับ
เจ้าครับเลยเจ้าครับเลยคอยอุ้มหมูคอยซ่อนไปเองเจ้าครับเลยเจ้าอยากไป
ไป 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 ไปเลเบลเขียวครับเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
ห่วยมันคือเป็นตาญาแต่เลเวลเขียว
คือ มันคือหยังวะเลเวลเขียวนี่
ผมบ่รู้ให้เล่าครับไป
อย่าเฝ้าเด้อถ่าก่อน
อาโอเค
ได้ครับได้
อุ้มลุงดูลูก
คืนแม่
เออขึ้นแล้วล่ะ
กดซีแม่กดซี
ซี้บ่ได้ตอนนี้เดี๋ยวๆๆ
กดตัวบีตัวบีตัวบี
อา
มาอายขึ้นรถ
เออมันอยู่ซื่อๆนะไปเลยครับไป
อิหยังคือเลเวลเขียววะ
เอาที่ล้อไปขา
อ้าวบักห่า
เมน
เขาสิฆ่าเราแล้วบ่กูขึ้นรถมาผิดแล้วนี่
2-1 เด้อเฮ็ดหยังคือดีเด้อ2-1เด้อ
เมน อันนี้เป็น new player เหรอเพิ่งมาเล่นกันเหรอ
แมนครับแมน
อันได้กี่วันแล้วอ่ะ
มาเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ฆ่าได้ชิวเลย
เมื่อวานแหน่มึงหยังเรามาสองมื้อแล้วบักเวรนี่
ว่าโอ้กูเมาเนาะกูจำบ่ได้เว้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ฆ่าปาดคอได้ง่ายเลย
โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนแจ้งตำรวจเร็วโทรหาตำรวจก่อน
แม่นบ่ บ่บ่เออเดี๋ยวกูโทรหาตำรวจก่อนแป๊บหนึ่งว่ะ
โทรหาไปเลยนี่จึงลักพาตัวรถก็รถเฮาถึงลักพาตัว
กดเบอร์ก่อนละกู เออ แม่นบ่เขาอะลักรถเรา
โอ้โทษ
แล้วเขาก็จับเราขึ้นรถเราอีก
บ่ได้รัก
อัดเฮาขึ้นรถไว้เพื่อนเขาล็อกแขนล็อกมือล็อกขาไว้แล้ว
วัด
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
พี่เป็นคนที่ไหน เอ้ยแล้วโทรจริง
คุณตำรวจ
เอ้ย
ผมถูกลักพาตัวครับคุณตำรวจตอนนี้อยู่ไอ้ถนนอิหยังนี่
เออเอาเลยเอาเลยก็ให้บอกเลยเอาเลย
กลางเมืองครับตอนนี้รถสีแดงครับคุณตำรวจ
เออเอาแล้วตำรวจมาแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
ครับทะเบียนรถไอ้นี่ครับ JFG ครับ790ครับคุณตำรวจฟ้าวเลยครับ นี่ครับอยู่หม้องที่มันมีปูนเนี่ยครับคุณตำรวจ
ตึกปูนตึกปูนบอกตึกปูนไปเร็วเพื่อน
ตึกปูนนะครับคุณตำรวจ
เออเลยกำลัง
ฟ้าวเลยฟ้าว ผมถูกลักพาตัวครับ
โอ้โหแล้วดูทำกันได้ลง
ด่วนครับคุณตำรวจอย่าฟ้าวตัดสายครับตูดตูดตูดอ้าวเขาตัดสายกูแล้ว
เรียบร้อยมึง
เป็นคนที่ไหนกันอะ
ผมอ่ะ
คนทุกที่ครับ
นครครับ
คอนอะไรอะ
สกลนครครับ
นครศรีธรรมราช
อ๋อสกลนครเคยไปอยู่
แมนครับแมนแมน
เคยไปมาอยู่
ไปไสครับไปหาไผครับ
ไปหายาย
ว้าวเขามียายอยู่นี่หว่า
เอ้า มียายอยู่สกลเว้ย ที่บ้านไหนครับบ้านไหนเนี่ย
เอ่มแถวแถว
สว่างแม่นบ่
สว่างอะไรอะ มีชื่อเต็มไหมอะ
อำเภอสว่างอะ
ระวังแดนดินบ่
อ่าใช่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 แถวนั้นเลย
นั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เออมึงคือรู้จักบ่นี่มึงรู้จักเขาส่วนโตบ่เนี่ย
บ่สำเนียงคือไอ้คนสว่างว่ะ
เออดาว
ไปทำไมเพชรบุรีทำไมเพชรเพื่อเป็นคนเพชรบุรีไม่พูดอีสานได้ขนาดนี้หรอก
อ๋อก็มันมีสอง บ่เว้าให้เคลียร์แล้ว
<laughs>
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เจ้าก็เลยเนาะ มันมี
ครับจะมาค้าแฟชั่นครับ
เอาเรียบร้อย
เออโอ้ยรถ <laughs> sorry พี่หนูซ่อมให้พี่มีกล่องซ่อมไหม
มีครับมี
อ้าวอีก
โอ้ยขับรถกันพังยังไงกันซ่อมอีกโอ้
อ่ะงั้นพี่ก็ซ่อมเลยพี่ พี่มีเงินเยอะไหมพี่
เอาตรงๆนะมีอยู่20 บาทนี่ล่ะตอนนี้
เนี่ย หนู หนูจะเอาพี่มา
มาหยัง
ค่ะ
มาฆ่าจริงนะกูว่าแล้วโทรหาตำรวจน่ะมันความ
เอ้ ย
อุ๊ยลงพี่ลง
แล้ว
ไอ้หนูขับเอง
กล้าบ่ กล้าบ่กล้าบ่ เอ้
พี่ถ้าพี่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 
ย
หนูจะทิ้งพี่ไว้ตรงนี้แล้วนะ
รถกับรถกันที่มาถิ่มกันเอา
อย่าทิ่มอย่าทิ่ม
โอ
แม่น้ มาเฮ็ดหยังนี่อะหยังนี่คือหยังนี่
เออ
พี่รอหนูแบบนี้ตรงนี้ก่อนนะอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไป
เออ
โอเคโอเค
<coughs>
เป็นหยังน้อบัดนี้น้อ
เขาสิเอาหยังมาน้อ กูอยากรู้อยู่มันมีหยังหม้องนี้
มึงล็อกรถล็อกรถ
แอป
ลงลงไปหาสำรวจเฮาไปสำรวจกันสำรวจโลก
เออ อิหยังนี่แถวนี้มันคือหยังวะ
ของบ่เนี่ย เอ้าอันนี้คือตู้
แม่นบ่
VIP เด้
อ้าวแล้วตู้ธรรมดาเดะซั้น
มันบ่แม่นน่ะบ่ล่ะข้างหน้า
แม่นบ่
นั่นหรือเปล่า
มีเงินแดง 550ป่ะ
แม่นบ่นี่ตู้นี้ อ๋อแม่นๆๆๆนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
แม่นบ่ตู้นี้บ่ สร้างตู้ใหม่
เออสร้างแล้วเนี่ย
เก็บได้1,000
เออแม่นบ่
What the fuck น
อะไรวะ
ไสมึงโต๊ะอยู่ไสอะบัดนี้โต๊ะแหม
อยู่นี่ไง
ใส่โต๊ะ
อยู่ไส
อยู่นี่อยู่นี่
550 30
บ่หมายถึงว่าโต๊ะ
โต๊ะแหมโต๊ะโต๊ะ
โต๊ะ อ๋อโต๊ะโต๊ะหยัง
16,000
โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก
โต๊ะ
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 ตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกตึก
ตำรวจมีบ่ ตำรวจมาซอยเนี่ย
sorry sorry
ตี
ไม่หยังเลยดิ
ไอ้ซอยเนี่ย คนตีไอ้
เมาแล้วเหลือน่ะเมาแล้วเหลือนะไม่เคยไม่ได้ตีค่ะไมู่ได้ตี
เอ้ยผู้ใดตีละก
ระวังเด้เขาจกมีดมาแทงมึงเด้
ไม่มีมีดครับไม่มีมีด
โอ้ยของตีหายจะใส่เนาะ เอาอีกแล้วเพื่อน นึกเอาจักบาท
ตำรวจคุณตำรวจ
ไม่มีไม่มี
คุณตำรวจโทรหาตำรวจก่อน
sorry อุ้ย ไม่ไปต่อยเขาทำไมล่ะไปต่อยเขาทำไมเออจริง
โอ้ยถึงไม่เป็นท้องเชื่อเลยนี่มันรับไม่ได้แล้ว
ตัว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 
ไม่ได้ตัว ไอ้บอกอีพ่ออีแม่พ่อแม่ไม่เคยตีปานนี้
ตำรวจบ่รับสายกูเลยว่ะ
ไปโทรหาเขาทำไมมันต้องทักอย่างเดียว
พ่อแม่บ่
อ้า
ใช่หรอ
พ่อแม่ยังบ่ตีปานนี้เว้ย
ใช่ใช่
เฮ็ดกระดอกกระเดี่ยบ่ดอก
เออ
<laughs>
เออเองจะบอกเนี่ย มันต้องมีมูลนี่ทำอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยเขาคงไม่น่ามายืนเมาร้องไห้คนเดียวหรอกเองต้องทำอะไรเขาสักอย่างอ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ทำ
ไม่นะสามบ้านหลักอยู่ปักปักปักพ่อแม่บ่เคยเฮ็ดปานนี้เว้ย
เออ เขาบอกว่าพ่อแม่เขาไม่เคยทำถึงขนาดนี้เลยนะเว้ย ใช่ไหม
บอกพ่อบอกแม่มาเอาคืน
เนี่ยเขาจะบอกว่าลูกอีบอดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหลูกอีบอดีก็
ลูกอีบอดีอย่าเฮ็ดจังซีกับไพ่อ่ะเคยฟังเปล่า
บอก
เนี่ยเออของบิวอ่ะเคยฟังเปล่า
กับปั้นแกนๆสิดึกเอาดังเด้เฮ้ ปั้นแกนๆดึกเอาดังเด้ อย่าเด้
สิกราบบ่กราบฟ้าวคืน
อุ้มก่อนแม่ล่ะอย่าฟ้าวติล่ะโอ้ย
ใจเย็น
ตายแล้วเพื่อนเหลือครึ่งเดียวอ่ะ
บ่ตายบ่ตายเดี๋ยว
ดึกไม่
บ่ตาย
บ่รอดเบิ่งทรงแล้วบ่รอด
คนหยังมันดื้อกระดอกกระเดี่ยพ่อแม่ยังบ่ตีปานนี้เว้ย
งั้นก็กลับไปหาแม่ไปโอ้
เรียบร้อยอ้า
เอา
เรียบร้อย
เอา
โทรไว้
เรียบร้อยโทรหาตำรวจด่วนเลยเพื่อน รถกู ถูกโจมลงน้ำ <laughs> คุณตำรวจ
ต้องห่วงกูว่ายน้ำเป็น
กูว่ายน้ำบ่เป็น
เรียบร้อย
มึงก็อยู่เทิงหลังกูดีๆ
โทรหาตำรวจด่วนเลยบ่ไหวได้นี่
เป็นไผล่ะ
ไผแล้วมันไปไสล่ะ
กูจำได้เด้อมีหยังบ่รู้ในมือในดังน่ะ
ไผซนไผซนเมื่อกี้นี่
กูโดดบ่ได้กูโดดบ่ได้เมื่อกี้แหละนี่เด้คันนี้เด้นี่เด้
ลงก่อนลงก่อนเดนี่
นี่เด้นี่เด้คันนี้แหละคันนี้แหละตามโอ้
เอาแนวใดครับ
ย
เอาแนวใดครับรถผมตกน้ำแล้วนี่
ไอ้เหี้ย
นิสัยบ่ดีเอาไหนเนี่ยลงมาเคลียร์กันเด้อเฮ้ย
โอ้ โห
หนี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 มันไปสองตัวเนี่ย
ไปมันมี
สิจ่ายเป็นหยังครับมื้อนี้
ไปอีกแล้ว
อุ้มกันขึ้นมาอุ้มกันขึ้นมา เอาไอ้เขียว
นิสัยบ่ดี
อุ้ม
นุ่มขี้ข้านนิสัยบ่ดี
สู้ก็อุ้มกันติลา
เบิดเลยรถน่ะเบิดเลยเห็นอยู่บ่ ไปกับทะเลสาบเลย
โอ้ยรถแรง
ไอ้เคียแม่งอัดโกโปรไว้พร้อมไปด่าแล้วอะ
ตัวแรง ตัวแรงเอาตัวแรงเอาตกน้ำเว้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไอ้เหี้ยเราชอบใจ
ม่วนครับม่วนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาล
พี่ ไก่พี่ไก่
บ่ตามแน่ๆเมื่อกี้ตามเต็มๆเลย
กบตาม
เต็มลำเลยกี่ตกน้ำเอา
บอ เนาะ ไม่ถึงเรา
อันนี้ผู้บ่าวบ้านไหนครับเนี่ย
ผู้บ่าวบ้านสว่าง
บ้านมะขามป้อมครับบ้านมะขามป้อม
บ้านบักขามป้อมโอ๊ย
ไอ้เมื่อกี้นั่นชนจริง
บรรทัดครับบรรทัด
ท่าอะไรอ่ะท่าพนมเหรอ
ไม่ได้ชนเบียดเฉย ๆ
เอ้ย
ท่าพนมก็ไม่เคยเที่ยวมาละ
ผมผู้บ่าวบ้านเขาอีโต้ขว้างเป็ด
เอ้ย
อันนี้ สาวบ้านไหนวะช่างมันเถอะ คือ
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ
วอเสือ
พญานาคยังงูเขียวแล้ว
อันเจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ
งูเขียวปาก ขี้เกียจนะบ่
โอ้ย
sorry ขอโทษค่ะ
มาล่อไปขายบ่ครับนี่
นี่ พร้อมล็อกประตูอะเอาไปขายครับ
อิหยังนะ
ไปขายครับ
ขายไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยผมบ่มีค่าตัวเด้ขายผมบ่ได้เด้
ไอกิจกรรมคราฟรถอะพี่ได้คนละ200,000ครับพี่ไปขาย
เสียงรถดังโพดบ่ได้ยินเสียงเว้าเลย
แม่นแม่นรถมันดังโพดว่ะ
เออ
อืมแม่นหยังล่ะ
กูละตื่นเบิดประสานงานกัน
กูเห็นรถมัน ชนกันเลยนะเข้าใจอยู่บ่ อันนี้แม่นบ่อนตกปลาแม่นบ่นี่
มันมีตกปลาน้ำลึกกับน้ำตื้นอะ
อ้อถ้าไอ้1,000นี่คือตกน้ำลึกบ่หรือน้ำตื้น
ตกได้หมดเลยครับเบ็ดตกไหนก็ได้แต่ว่าแนะนำซื้อเบ็ดใหญ่ดีกว่า
อ้อ เราซื้อมาผิดว่ะพวกซื้อเบ็ดน้อยมา
เอ้า แนวใดล่ะบัด
มินิเกมเป็นกด spacebar
เอาซื้อเบ็ดน้อยมาเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แป๊บนึงนะครับรอตรงนี้แป๊บนึง
มันมีร้านค้าอยู่นี่บ่บัดนี้
จักแล้วล่ะกูสิรู้อยู่บ่กูก็มานำมึงนี่ล่ะ
เดี๋ยวพี่ชายสองคนมานี่พี่ชายมานี่
ครับผม
อันนี้เพิ่งมาเล่นนะครับ
แม่นครับ
กี่วันแล้วครับ เลย7 วันยังบัตร new player หาย
ยังมีครับ
ยังมีอยู่ครับ
ใส่ไว้ครับใส่
ใช่แม่หมอ
ใส่อยู่ อิหยังนี่ตกปลาก็มีปนกันเบิดเลยนี่
อันนี้ครับนี่
อุ้ย โอ้ขอบคุณนะไม่
อันนี้ เอาไปซื้อเรือนะครับแล้วก็ซื้อเบ็ดใหญ่
โอ้ไอ้คือใจดีนะนี่
นะครับก็ new player ก็เริ่มต้นอย่างเงี้ยครับมันเหนื่อยหน่อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ <coughs> มีเรือขี่แล้วว่ะบัดนี้
แต่เวลาไปด้วยกันให้กดอุ้มนะครับเวลาไปด้วยกัน
อุ้มไปบ่ครับ
ใช่ครับเพราะคนหนึ่งเสกเรืออีกคนหนึ่งจะไม่ได้ไปด้วยไงมันต้องอุ้ม
โอ้
อุ้มก่อนบ่
ใช่ครับ
แล้วผมต้องกลับไปซื้อเบ็ดใหญ่บ่ครับนี่
นี่ซื้อตรงนี้ได้เลยครับ
อยู่ไสครับพาไปแหน่ครับ
ร้านไฟ
โอ้ร้านอยู่นี่โอ
อ้อ หม้องนี้เลยเว้ย
ค้รับไปตกแล้วกลับมาไปตกแล้วกลับมาได้เลย
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนะนำไปตกน้ำลึกนะครับ
อ้ายข้อยขอเบอร์อ้ายไว้แหน่เผื่อได้เอาเงินคืนแหมขายได้มันเอาเงินคืน
พื้นที่ โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ยอ้ายขอไว้ซะ
ได้ครับได้
เพิ่มได้ก็
7992573
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ครับ
อ้ายชื่อหยังก่อนนะ
7992573ครับชื่อข้าวตัง
บ่ชื่ออ้ายแหม
ข้าวตังครับ
โอ้ยลืมเบอร์เอาเบอร์ใหม่นะครับ
7992573 7992573ครับ
มีเวียกเฮ็ดแล้วเว้ย
โอ้ขึ้นแล้วครับ ฮัลโหลไอ้ไส้ โอ้ยเดี๋ยวผมได้เงินขึ้นเดี๋ยวผมโทรหานะครับ
ครับ
สวัสดีครับอ้าย
ครับผม สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
เอา
เฮ้ย
ไปซื้อยังหมอ
เงินบ่พอว่ะขอแหน่ขอสัก1,500ดู
ซื้อเรืออยู่เนี่ยซื้อเรือ
เดี๋ยวซื้อเรือก่อนซื้อเรือก่อน
นี่ตรงนี้เลย
โอเคๆ <coughs>
นี่ครับ ซื้ออันแรกเลย
ขอบคุณปะ
ครับกดเข้าไปแล้วกด buy ได้เลย นะครับ buy ได้เลย
กะลาดบ่แม่นบ่ครับนี่
อ่ะอันนี้นี่ลืม นี่
โอ้ยครับ
กดซื้อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะ warp ไปแล้วเก็บเรืออีกรอบ
ต้องอุ้มไปก่อนบ่ครับนี่
ไม่ต้องครับซื้อเรือให้เรียบร้อยก่อนซื้อเรือให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อครับครับ มาแล้วครับมาแล้วครับซื้อแล้วครับ
ครับแล้วก็
อุ้มไปเลยบ่ครับบัดนี้
ไป ไปตกใช่ครับอุ้มได้เลยแล้วก็ไปพาวเรือแล้วก็ไปตกกันได้เลยไปตกโซนแดงๆอ่ะพี่โซนแดงๆอ่ะ
โอ้โซนแดงบ่ครับ
ใช่ครับไปตกโซนน้ำลึก
ก่อนไปเอ้ยขอสัก1,500ดูบ่พอแล้วเอามาดูขอแหน่ <coughs>
แป๊บนึงแป๊บนึง
ซื้อเบ็ดแป๊บนึงเด้อ
ไหวไหว เพื่อบ่ครับ
ใช่ครับ
แนะนำ
ใช่ครับแล้วก็ค่อยไปปล่อยตรงน้ำลึกกัน แล้วก็ตกปลากันครับระวังระวังเรือรบนะ
เอ้ยขาดอีก 50 บาทว่ะ
นั่งได้สองคนครับนั่งได้
มัน
ขาดอีก50 บาทเอามาขอดู
มัน แป๊บนึงแป๊บ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
มัน มันนั่งได้ยัง
นั่งได้ประมาณสองคนมั้งครับไม่ก็สี่คน ไม่ต้องครับจอดอยู่เฉยๆแล้วก็ได้เลยครับตกได้เลย ไม่ถูกครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วไป
ครับ
ปลาเฮา
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา ว่าไปตึกป่าเด้มื้อนี้
เว้ยแม่นบ่
คือเป็นจอมยุทธเด้
จอมยุทธแม่งบ่นี่ ยานตกเรืออยู่แฮ่งว่ายน้ำบ่เป็นอยู่ พากูเฮ็ดทั่วทีปแล้ว โอ้แม่นหยังนี่กูคือมาอยู่ เห็นแล้วกูนึกว่ากูจมน้ำเมื่อกี้นี้
ว้าว
มีเรือขี่แล้วเว้ยบัดนี้โอ้ยคักแท้วะ
โอ้ พาผู้สาวไป ตึกป่าเนาะโอ้ยแซ่บๆวะ
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่
โอ้ยในน้ำเนาะมันก็ต้องมีละ
เด้น่ะเว้าผู้สาวเขาก็ขี่เรือตามแล้วนะเฮ้ยน่ะ
เอ้ยผู้สาวผู้สาว ผู้สาว
เขาก็สิด่าหัวมึงเลยนะ
สาวไปใส่แล้วสาว
<laughs>
มันมีมินิเกมดิเพิ่นว่า
เขาขี่ห่างมึงแหละเห็นบ่เขารำคาญมึง มึงก็ขี่เข้าไปใกล้ๆเขาแหละถ้ามึงอยากคุยนำเขา
ตามเลยตามเลย ข้างหน้าตามเลยเอ้า
ต่ำใส่เนี่ยโอ้โหคือหลายเท่าละบัดนี้
เฮ้ยมีเลือดจนสลัดแล้วมา
เนี่ย เรือโจรสลัดไว้เฮ้ย
เอ้ยขางตื้อขางเลือดจนสลัดดีกว่าเฮา
เออนี่ล่ะมันคือสิคักม่วนนะ
โอ้
นัวอะไรบัดนี้
เรือเขาคืองามแท้วะ
เออเรือเฮาคือหยังนี่ จอดจอดจอดตกหม้องนี้ล่ะเอาหม้องนี้ล่ะ ตกแนวใดล่ะบัดนี้
ตกน้ำ กดเบ็ดบ่
ตกแนวใด เอา โดดลงน้ำหามสแตกแม่งบ่ โอเคได้แล้วได้แล้ว
เย็นน้ำเย็น
ตกปลาได้แล้วเว้ย เม็ดใดล่ะบัดนี้
เอาขึ้นได้ไหน ขึ้นเรือกันนะ
บ่ได้เลยปลา บ่ได้เลย บ่ทันว่ะ
น้องบอกกดสเปซบาร์ ได้ไหนล่ะ
แม่น มันต้อง ตกบ่เป็นว่ะเฮ้ยพอถึงจังหวะกดแล้วมันก็บ่ได้หยังเลย
อ๋อ มันกดมาถือจังหวะมันน่ะ
ต้องกดก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
กดให้ทันกดให้ทันตรงที่ขึ้นน่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่ อ๋อได้แล้ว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 
โอ้กูบ่ทัน
มีหยังนี่
เสียไปสองแล้ววะ
ปลาฉลามเพิ่นว่า ปลาหยังนี่ กระเบนบ่
เฮ้ยได้ปลาสลามมาตัวจักบาทวะ
จักว่ากูสิถูกจับอยู่บ่นี่ กูย้านถูกจับเดะนี่ตกฉลามนี่มันผิดกฎหมายอยู่บ่นี่
เฮ้ยฉลามสองเว้ย
กูบ่รู้แล้วกูได้อยู่บ่นี่กูก็กดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนี่ตอนนี้ มันบอกว่าคุณได้รับปลาไซส์ใหญ่ว่ะจำนวน1ตัว
เอาผ่าน ที่เบิร์ดไป เหลือ12อันนี่นี่
จบแล้วกูพลาดแล้วเมื่อกี้เหลือวัง8แล้วนี่ตอนนี้ กระปูอีกสัก2ตัวเนี่ยนะ กระปูนี่เสี่ยวไปอู้กระปูนี่นะ เฮ้ย ได้กระปูอีกตัวนึงแล้วเว้ย อีกสักโตอีกสักโตกระปูมา โอ้ยฉลาม5 ขวบเลย
ห่วย โทรตามหลานมึงดู
เออมันไปใส่แล้วเนี่ย
มันสิมา มันสิมาบ่โทรตามดู โอ้ผู้สาวโพสต์ทวิตเต็มเลยว่ะ
มีหยังนะ ให้เปิดเพลง
สาวโพสต์ทวิตเต็มเลย
ให้เปิดเพลง
เปิด มันชิงธง
อ๋อบ่
เออ ผู้สาวโพสต์ทวิตเต็มเลยว่ะ
เอาละแม่เดี๋ยวกูจะโพสต์ให้เอาจะบ่ หาเมียให้หมู่ครับ บักดีครับเออ <laughs>
<laughs>
ระบุรายละเอียดชัดเจนเลยเอาอยู่บ่ หาเมียให้หมู่ครับสเปคเว้าอีสาน
<chuckles>
ส่ำนี้ล่ะ
อย่าเลยบ่อยากได้ภาระเดี๋ยวกูต้องส่งเงินให้เขาอีก
ส่งเงินอีกว่ะ เป็นเวียกเป็นเวรเนาะส่งงส่งเงินนะ
เออ เจอกันที่รัก หนูขอเงินแหน่ก็
อ๋อเหยื่อกูเบิดแล้ว เอาล่ะ ใส่มึงดูสิโพสต์ทวิตให้ก่อนบัดนี้ มาได้รูปมึงแล้วบัดนี้
เรือบ่งามเรือบ่งาม
เบอร์หยังนะลืม
โอ้ยเหยื่อกูเบิดกูว่า
เบอร์หยังนะลืมเบอร์หยัง
เบอร์หยัง
หนึ่ง เบอร์หยังนะหนึ่งหยังนะ
หนึ่งหยัง
เบอร์มึงน่ะเบอร์มึงอ่ะ
1684458
เอาล่ะได้โพสต์ทวิตแล้วบัด
มึงบ่ได้เมมไว้บ่
เมม
เอ้า
เรียบร้อยครับ
โอ้บักห่ามึงเอ้ย
ไป อุ้มกูก่อนล่ะ บ่ว่าเดี๋ยวๆๆๆกูลงก่อนอุ้ม
ลงมาน่ะ มึงต้องแนวนี้มึงนะ
โอ้ยบักห่าขวบมึงเอ้ยเลือดกูลงหัวกูเบิดวะ เอาๆสิชนเรือเขาแล้วบัดนี้
อ้าว บ่ได้ตำ
เบิ่งมือถือก่อนละกู
เรือเขาสีงามนะวะ
มองใดละมองจอดเรือมึง
นั่นล่ะเบือ
นั่น
โอ้ยนี่ ดี
นี่ ละทีนี้เฮาสิเอารถไปแนวใดล่ะบัดนี้
นั่นล่ะเบือมีหม่องเบิกรถบ่ล่ะ
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดนี่เดนี่เดนี่มองเบิกรถ แม่นนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ละนี่ละนี่ละ เบิกรถก่อน
ไปลองไปขายมึงดูปลาเขาขายได้จักบาท
เออ ขึ้นมาขึ้นมาสิครับตกมาเนี่ย
ไป
ลบเด้อบักหำอ้ายสิไปละ
ไปมึงดูเขาได้จักบาท ไปดูเขาได้จักบาทไปเบิ่งดู
จักว่ะพ่อค่าไอ้เสียเวลาอยู่บัดนี้
เฮ้ยมอไซค์เว้ย
มอไซค์ไผวะเฮ้ย เอาอันนี้นี่เอามอไซค์มันมาเว้ยเอามอไซค์มันมาแล้วก็เดี๋ยวกูสิเอารถไปเก็บเด้อมันล็อกอยู่บ่ลองเบิ่งดู
มีคนอยู่บ่ล่ะ
ลองดู บ่มี
มึงสิบ่ถูกตีบ่เฮ้ย
ลงเลย บ่ เร็วๆเร็วๆไป
ว้า
เจอกันแล้ว กูขี่รถแนวใดของกูเนาะบัดนี้ หลบเด้อครับสิเก็บรถ
เนี่ยครับ
หัวฟ้า
แล้วมึงไปไสล่ะบักห่านี่ เอ๊ะกูอยู่พี่มึงไปไสล่ะเนี่ยไป
มากมากมาก
มึงเฮ็ดโตปานบ่รู้หม้องขายเนาะข้างหลังมึง เรื่องนี้ละเลยเลยเลย นู่นน่ะวังคนยืนพู้นน่ะมาจอดรถแม่มึงหยังวังนี้ย่างไกลแต่
เดินไกลแต่ห้องเย็นแหม่ม
กระปูตัวละจักบาทครับโอ้ได้มา5,000เว้ย คุ้มอยู่เดะล่ะ หน่อยหนึ่งล่ะคุ้มอยู่ อ๋อไอ้กระเบนตัวละ80
เออมันก็ได้หลายกว่ารอบเมืองอยู่มั้งกูว่า
เออ เออแม่นๆคุ้มกว่ารอบเมืองอยู่ ไป
ได้หลายกว่าไอ้
แม่นๆหลายอยู่ ไปดูล่ะบัดนี้
มันสิบ่ถูกฮุบเอาบ่เฮ้ยกูสิบ่โบกเอารถกูบ่
บ่หาตู้เลยฝากเงินก่อนวะ อ๊ะ กูว่าแล้วบักห่านี่ เกือบแล้วเด้
ตู้ ตู้
ตู้อยู่ไสล่ะบัดนี้ อีป๊อบอ๋อกูนึกว่าขี่ได้อี
ระเบิดแล้ว
ป๊อบ ห่าขวบมึงเอ้ยมันสิขี่อีป๊อบจักหน่อยวะ ฝากเงินแล้วอะ เรียบร้อยเรียบร้อย
ฝากแล้ว
อืม
ย่างเข้าไปดีว่าจอดไว้นี่แหละ
เออ
แม่งเขาเห็นเขาสิตีหัวเอาเด้
แม่นบ่ <laughs> ลักรถเขามาบ่พอแล้วยังไปขายของอีกวะ โอ้
เขาสิฮุบหัว
กูเห็น บ่เห็นหยังเลยวะหว่างนั้นน่ะ
ระวังรถระวังรถข้ามทางนะ
กูมองบ่เห็นมึงเข้าใจอยู่ <laughs> กูก็ย่างหมดนั่นล่ะมึงเบิ่งนี่กูสิใช้พลังวิเศษให้เบิ่งนี่ ย่างเข้าไปเลยเห็นอยู่บ่ นี่ พลังวิเศษว่ะ
รักทำไมตอนนี้
คนไหนอะพี่
ตอนที่เธอเสียฉันไป
โอ้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าพี่อยู่ครอบครัวนะพี่ไม่รู้ว่าใครเป็นหัวหน้า
ทั้งที่ฉันเสียหมดใจ
แถวเนี้ยแหละแถวเนี้ยแหละ
อ๋อพี่หรือเปล่าพี่หรือเปล่า
เธอก็ทิ้งมัน
ผมขอเข้าจริงๆจังๆเนี่ยพี่โอ้
ไม่เคยรักไม่
งั้นนะ
เคย
เป็นหัวพี่เป็นเดอะบอสอะผมขอเข้าเลย
นึกหา กั
ไม่คิดงั้นนะ
น แล้วเธอเอาอะไร
เพราะว่าพี่น่าจะแบบว่าเสียงและบารมีดูมี
จะ
power
ไม่รักกันแล้วยังจะทุกข์
ขนาดนั้นเลยไง
ใช่มันเป็นความรู้สึกแบบความรู้สึกด้านในอะพี่ที่ออกมาจากหัวใจอะผมขอเข้าได้ไหม
ทำไม ไม่เข้าใจ